บนฐานคือละอองดาวครับ ประเพณีงานบุญบั้งไฟ บ้านโนนสะอาด ตำบลดูกเอิงอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มารอลุ้นรอเชียร์ครับ
เอาอยู่
ละอองดาวครับ ไปบ่อนังฐานครับ ขึ้นไปเลยครับ ลำดาบพร้อมครับ โอ้โหครับ ผู้ล่างผานมากๆครับ มันไหลกบอีกครับ พอเห็นหางเห็นข้อเลยครับ เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำมากเลยครับวันนี้ครับลุงหลอด FC ครับหามุมหาหยังบ่ได้เลยครับ ควันกับบ่ปิวหนี ควันหนาแน่นครับ ไปมุมไปมุมใดก็มีแต่ควันครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ล้อมรอบไว้ครับผม โคโล่เลยนะครับผมโอ้ผ่านแล้วผ่านเลยครับละอองดาวครับผม สู้แล้วสู้บ่ไหวครับ ยี่สี่ยี่ห้าสามห้ามีเบิดทุกราคาครับ เอียงยี่ก็มีครับ สุดยอด บังไฟ FC หลายครับ แต่ว่าไปบ่ถึงดวงดาวครับละอองดาวครับ โคโลเลย รอฟังเวลาจริงครับผ่านแล้วผ่านเลยละอองดาว เชิญรับประทานครับ รอเวลาจริงครับ สู้แล้วสู้ไว้ ตามลงมาครับได้สองร้อยสี่สิบห้าครับละอองดาวขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ